วันนี้เราจะไปที่บ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจังหวัดปทุมธานีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ ห้า เดือนที่แล้วเราเคยถ่ายทำคลิปตรงนี้แล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยบ้านมั่นคงที่วัดรังสิตเนี่ยส่วนใหญ่สามารถเข้าอยู่อาศัยได้แล้วนะครับ เราจะไปชมกัน สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับ จะเดินทางไปบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตคลิปนี้ก็เหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะครับ เราจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงนะครับ ลงที่สถานีหลักหก ซึ่งสถานีหลักหกเนี่ยนะครับชานชาลาและทางรถไฟเนี่ยจะอยู่ระดับพื้นดินนะครับ ห้องขายตั๋วหรือว่าทางออกจะอยู่ด้านบน รูปแบบคล้ายๆกับ สถานีรถไฟใต้ดินสีน้ำเงินอะไรแบบนั้นนะครับ สถานีหลักหกก็จะใกล้กับมหาวิทยาลัยรังสิตเมืองเอก พอลงรถแล้วเราก็จะต้องเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ตัวสถานีเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ทีเดียวนะครับ แต่ละสถานีของสายสีแดงนะครับ ตรงนี้ตอนคืนเขาน่าจะมีไฟหรือเปล่านะฮะ กลางวันมันอาจจะมองไม่ค่อยชัด เดินออกจากสถานีก็จะใช้ทางออกที่ห้านะครับ จะเป็นสกายวอล์กทางซ้ายมือเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมกับ ตรงสกายวอล์กจุดที่ผมยืนถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสกายวอล์กทางเดินเชื่อมติดกันสามารถเดินต่อไปได้เลยนะครับ ถึงจะไกลหน่อยนะครับเนี่ยนะครับ ทางซ้ายมือจะเป็นทางออกที่ห้า มาเชื่อมกับตรงที่ผมยืนอยู่ก็เป็นสะพาน ที่ข้ามไปทางเมืองเอกนะครับ ทางหลังกล้องก็จะเป็นมาจากพหลโยธินซอยอะไรแปดสิบเจ็ดหรือเปล่า พอลงสะพานไปเราก็จะข้ามไปทางขวามือนะครับ จุดนี้มันก็จะข้ามยากเหมือนเดิมนะครับ เพราะมันจะมีสะพานสองฝั่งนะ กลัวรถเขามองไม่เห็นนะครับ แต่คนแถวนี้เขาก็ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ใช้กันจนชินแล้ว มองไปฝั่งตรงข้ามก็เห็นแล้วนะครับ บ้านมั่นคงหลังคาสีฟ้า สำหรับโครงการบ้านมั่นคงริมคลองเปรมประชากรหรือว่าคลองลาดพร้าวที่เราทำคลิปไปหลายจุดแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้นะครับ หรือว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับ ว่าบ้านมั่นคงเนี่ยภาครัฐสร้างแล้วก็พยายามเข้ามาพัฒนาพื้นที่นะครับ ให้ ประชาชนที่บุกรุกริมคลอง จะได้มาเช่าอาศัยอยู่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เป็นระเบียบนะครับ ไม่สร้างความสกปรกให้แก่แม่น้ำลำคลองหรือว่าถนนนะครับ ตรงจุดนี้ก็คือชุมชนวัดรังสิตนะครับ ริมคลองเปรมประชากรก็จะเป็นลักษณะ back to back นะครับ หันหลังชนกันด้านหนึ่งก็ทางด้านซ้ายนะครับ จะติดถนนซอยวัดรังสิต ส่วนทางด้านขวาเนี่ย ก็จะหันหน้าออกสู่คลองเปรมประชากร แล้วก็จะมีถนนเล็กๆนะครับสำหรับเอาไว้เดินเล่นออกกำลังกาย หรือว่าใช้ใน ชุมชนนะครับ ก็จะเป็นทุกๆโครงการที่ คลองลาดพร้าวคลองเปรมประชากรนะครับ ของบ้านมั่นคงนะครับ นี่เราเดินเข้ามาในซอยนะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาพักอาศัยนะครับ กะดูน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งได้แล้วนะครับ ก็จะ มีสำนักงานของสหกรณ์นะครับ ก็จะตั้งอยู่ทางด้านหน้านะครับ ถ่ายฝั่งริมคลองให้ดูก่อนนะครับ ขอเป็นมือถือแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัด คือช่วงที่มีการก่อสร้างบ้านมั่นคงเนี่ยนะครับ ชุมชนที่อาศัยอยู่ก่อนนะครับ ที่เป็นผู้บุกรุกเนี่ยก็ต้อง รื้อถอนบ้านเรือนออกไปนะครับ แล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายบางส่วนเพื่อไปเช่าบ้าน พอบ้านมั่นคงเริ่มสร้างเสร็จนะครับ พอเข้าอยู่อาศัยได้ก็ ย้ายกลับกันเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าโครงการก็ล่าช้าไปพอสมควรนะครับ ติดปัญหาโควิดปัญหาอะไรบ้างนะครับ บางบ้านยังไม่เข้ามาแต่ก็มีการตกแต่งนะครับ ต่อเติม ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทุกบ้านเนี่ยหน้าประตูเขาจะเขียนป้ายชื่อนะครับ เอาไว้สำหรับให้พวก มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟฟ้านะครับ เตรียมติดขนาดของบ้านก็ สี่คูณเจ็ด เมตรนะครับ สองชั้น ผ่อน ยี่สิบ ปีประมาณเดือนละ เกือบ สองพัน บาทถึง สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ แต่ว่าเช่าอยู่ได้ สามสิบ ปีนี้ผมก็เดินมาถึงสุดโครงการที่ตรงสะพานวัดรังสิตนะครับ จากปากซอยวัดรังสิตริมถนนเดินเข้ามาถึง ตรงจุดนี้ก็หลายร้อยเมตรนะครับ อาจจะเกือบ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ด้านในที่ใกล้ๆตรงวัดเนี่ยนะครับ ก็ กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จเหมือนด้านนอก แล้วก็มีบางจุดนะครับ เป็นบางช่วงที่ มีบ้านเรือนประชาชนเนี่ยไม่ยอมรื้อถอนออกไปนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายตามสิทธินะครับ จุดไหนที่ประชาชนพร้อมใจกันจะเอาด้วยกับโครงการของรัฐบาลนะครับ ก็ สร้างได้รวดเร็วนะครับ แต่ว่าก็มีหลายจุดที่มีคนต่อต้านนะครับ ทั้งประชาชนหรือว่า นักวิชาการหรือว่า เอ็น จี โอ ต่างๆนะครับ ก็ต้อง ดูเหตุดูผลกันไปนะครับ นี้เดินมาที่ถนนด้านนอกนะครับ จะเห็นว่าบ้านที่ติดถนนฝั่งนี้นะครับ มันสูงกว่าถนนค่อนข้างเยอะ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัน บางบ้านเนี่ยก็จะต้องทำทางเดินเองชั่วคราวนะครับ ทางเข้าบ้านนะครับ คือบางบ้านก็เปิดเป็นร้านอาหารหรือว่าขายของแล้วนะครับ ที่ทำชั่วคราวเพราะว่า ตรงนี้อีกหน่อยถนนเขาจะทำสูงขึ้นมาอีกประมาณ แปดสิบ เซน ท่านผู้ชมเห็นเสาแดงๆตรงนั้นนะครับ พื้นถนนจะสูงขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เพราะถนนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นตีนสะพานนะครับ ถนนในซอยนี่มันก็จะเตี้ยพอสมควร วันที่ไปถ่ายนี่ก็ฝนตกน้ำท่วมนะครับ ก็ทุลักทุเลพอสมควรนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ อัปเดตพื้นที่บ้านมั่นคง ชุมชนวัดรังสิตริมคลองเปรมประชากรนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม booplanet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ